ซั่วใส่น้ำปลาแดะซั่วซื้อ แจ่วโค แซ่บๆครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ มื้อนี้อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยเว้าผู้ไทยครับ เป็นเผอจังเว้าผู้ไทย เป็นน้ำมะค้อพี่น้อง <laughs> นี่ครับ <laughs> พอดีว่าไป เอา มะค้อครับ อยู่หน้า มันคนเพิ่นที่เป็นเผ่าผู้ไทยพี่น้อง <laughs> กินมะค้อมากก็เลย <laughs> เว้าผู้ไทยครับ สงสัยถ้าปนกินแฮมเบอร์เกอร์ครับกินขนมปังแล้วผมแล้วได้เว้าภาษาอังกฤษแล้วพี่น้อง <laughs> ไม่ได้เป็นนั่นแล้วครับ <laughs> นี่ครับผม พอดีว่า เห็นอันนี้อยู่ในเถงครับ ตั้งแต่มือก้อนๆมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผม สิกินมะค้อครับวันนี้ กินส้มมะค้อครับ ได้ ไปปีนเอาพี่น้อง ไปปีนเอาอยู่หน้าเพิ่นเบิ่งเนี่ยครับ อุ้ย มะค้อสุกพี่น้อง ลึดเลยครับลึดเลย <laughs> นี่เป็นเดี๋ยว เดี๋ยวผมละแก ในมะค้อซะนี้ครับพี่น้อง แกะเสื้อแกะเสื้อลงไปครับเอาแต่ในมัน แล้วก็เอา ปลาแดะเสื้อ ผงชูรสเสื้อเจ้าโคเสื้อครับ แล้วก็ซดกินแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง เปลี่ยนเลยครับ มาให้มาหน้ามาทุ่งมาหน้า ย่ำดำให้ดำหน้าก็เป็นจังซี่แล้วครับ มีได้กระปูครับพี่น้อง ถ้าได้กระปูน้อย มาต่ำเสื้อน้ำนี่โอ้ยได้การครับ กระปูมันหามีได้แล้วครับ เดี๋ยวนี้ก็หายากแล้วครับ ได้กระปูน้อยมาต่ำเสื้อได้ อันน้ำหน่อไม้แกงหน่อไม้เนี่ยครับโอ้ได้การพี่น้อง นี่ละมาครับ กินน้ำกัน มะค้อนี่ก็ อัน มันก็เป็น หน่วยมันจะคือกันกับมะลำไยนะพี่น้อง เป็น พืชตระกูลเดียวกันครับ อันภาษาไทยนี่เพิ่นจะ มองต้นมะค้อว่า ต้นตะคอครับผม เป็นสนั่นครับ เอ้ย น้ำลายแตะแล้วพี่น้อง เป็นแต่แซ่บขนาดเลยครับ มันมีดกครับ ถ้ามันดกแล้วผมแล้วเอามาหลาย เอามาหลายกว่านี้อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ได้การครับ อันคลาสสิกอีหลีของเซอร์ผมนี่เบิ่งครับ หมอครับ <laughs> มีได้ถ้วยครับ <laughs> อันนี้ก็ซอสครับ เอาใส่มีได้ครับ น้ำปลาแดะมันละอ้อข้างก้นบ่ครับ เสื้อหมอนี่ละพี่น้อง คลาสสิกว่ะพี่น้อง หน้าหน้าเถียงให้เถียงหน้ามันก็เป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมเลยให้เบิ้งครับ นี่พี่น้อง แกะอ้อแล้วมันก็เป็นสนี้ครับ อันนี้ก็ หน่วยดิบมันครับผม หน่วยดิบมันก็เป็นสนี้ครับผม น้ำลายแตะน้ำผมบ่พี่น้อง เอาต่อครับ เอาให้หมดเลยพี่น้อง มีได้หลายครับ ถ้าได้หลายนี่โอ้ได้การขนาดแล้วผมว่า โอ้ย นี่ครับ เฮ็ดแนวเลอครับบัดนี้ อุ้ย ไม่ได้กินเหิงแล้วพี่น้องไม่ได้กิน จักปีแล้วจำไม่ได้จนจำไม่ได้พี่น้อง สิบกว่าปีพุ่นแล้วครับ เพิ่นขายเด้พี่น้องเพิ่นขายตาม ยามเฮา ขี่รถขี่เลอนั่งรถนั่งเลอไป ตามบขสงขสตาม อัน เพื่อก็สี่แยกพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดะลงไป เพิ่นขายครับ เพิ่นขายเสื้อถุงขาย ถุงละเศร้าบาทครับ ผมเห็นเพิ่นขายอยู่ยามผม ไปหันมานี่กะ เสื้อผงโน่ครับ <laughs> ได้กลางขนาดเลยครับ เผื่อแน่วันนี้ เสื้อคือหมดเลย นี่ เสื้อหลายแซบหลายครับ มีเสื้อกับมีแซบ เจ้าโคครับเจ้าโคพี่น้อง เสื้อลงไป อุ้ย ได้การขนาดเลย น้ำลายแตะแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ย น้ำปลาแดกจังหน่อยนึง นี่ ได้การได้การ อุ้ย <laughs> น้ำลายแตะพี่น้อง ตักขึ้นมาครับ เป็นแนวเลอร์ครับเนี่ย อืม ไม่มันเป็นทั้งทีครับพี่น้อง เอาไม่เห็นมาดอกครับ อืม ได้การครับ ซื้นมอกกอกเลยพี่น้อง <laughs> อืม ต้นมะค้อตอนนี้ครับ ยังเหลือมีหลายแล้วพี่น้องแต่ก่อน ตามทุ่งตามหน้ามันจะเป็นโพ่นนะครับ โพ่นมะค้อ เพิ่นละเอาไว้ครับเพิ่นละมีเอา รถเอาอย่างไปดุดมีได้ ตัดมีได้ห้อนลง เอาไว้มะค้อเอาไว้กินครับ ต้นใดหวานก็มีได้มาพี่น้องมะค้อหวานนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ เพิ่นละตัดทิ้งหมดครับ เลยเหลือมีหลายเดี๋ยวผมเพิ่มเบิ่งพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง เป็นแนวเลอครับพี่น้อง โซมาคอครับ <laughs> โซเพื่อนแน่ใส่ น้ำปลาแดะครับ โซใส่น้ำปลาแดะโซเซิร์ฟ เจ้าโค แซ่บๆครับพี่น้อง เบิ่งนี่ครับ น้ำลายแตะน้ำผมวันละนี้นะ <laughs> อืม ฟินฟินพี่น้องฟิน มาให้มาหน้า ตำให้ดำหน้ามันต้องแนวนี้ครับ มันนอกบ้านหน้าเฮา อืม เม็ดมันนะเป็นอันนี้ครับ เฮาเป็นเด็กน้อยเคยเรียนมาครับ ในในมาคอจังซี่ละครับเฮาก็กัด แกะเอาเปลือกมันออก แล้วก็เอาตรงกลางมันออกเอามาเฮ็ดมาดอกอย่างนี้พี่น้อง เอามาเสื้อหูอย่างนี้ครับ <laughs> พูดแซ่บๆ ไม่ได้กินมาสิบกว่าปีแล้วพี่น้อง กลืนเลยครับนี่ ไม่ต้องเอาเม็ดอ้อครับ เป็นการขยายพันธุ์โอ้ตอนนี้ขยายพันธุ์ไม่ได้แล้วครับพี่น้อง เพราะว่า เฮาไม่สามารถที่จะนำผ้าอัน เมล็ดพันธุ์ไปได้ครับ เพราะว่า มันมีห้องน้ำห้องส้วมเหมือนพี่น้อง แต่ก่อนไม่ได้นะครับ ไปตามโป้งตามป่าครับ สองสองเม็ดเลยครับ อืม อื่นเลยครับ ได้การพี่น้องได้การ อืม นำได้อีพี่น้อง สดน้ำมันหมดแล้ว กินมะค้อมันต้องจังซีได้พี่น้อง ไผ่ตะเมาโม่ เอาในมันอ้อนี้ มีท่านมู่ครับถ้ากินหลายๆคนนะ เขาต้องกิน แล้วอื่นเลยครับ กลืนเม็ดมันเลยครับ พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อืม อืม อื่นเลยครับพี่น้อง กินมะค้อต้องเป็นซะนี่ครับ เพราะว่าถ้ากินหลายๆคนน้ำกันนี่มีท่านมู่ครับ ถ้ามั่ว เมาโม่เอาแต่ เม็ดเอาแต่ในมันอ้อเนี่ย อืม แบบนี้ครับ มีท่านมู่ครับเม็ดก้อนพี่น้อง มันแซ่บเด้อ เพราะฉะนั้นแล้วยามเขากินเท่ากัน อื่นเลยครับพี่น้อง <laughs> พูดได้กันได้กันครับ เดี๋ยวขออนุญาต กินโซ่มาคว้า ผู้เดียวแซ่บๆกันนะพี่น้องครับ <laughs> มื้อนี้อีสานสมปีมาล่ำมัวลอยเว้าพุทธไทยย้อนกินมาคอ <laughs> ลาไปก่อนครับผม เดี๋ยวผมจะกินทั้งหมดครับพี่น้อง สวัสดีครับ ได้การครับได้การ